กูตสูตร ผู้เจริญโพชฌงค์ย่อมน้อมไปสู่นิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย กลอนเรือนยอดทั้งหมดน้อมไปสู่ยอดโน้มไปสู่ยอดโอนไปสู่ยอดแม้ฉันใด ภิกษุเจริญโพชฌงค์เจ็ดกระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเจริญโพชฌงค์เจ็ดกระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างไรย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุเจริญโพชฌงค์เจ็ดกระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้แล ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน จบสูตรที่7